แบบญี่ปุ่นสไตล์มินิมอลมูจิ แบบฟิวชั่น แบบโมเดิร์นมินิมอล ทำเลนะครับมีให้เลือกมากมายนะครับ เป็นอำเภอรอบเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสันทราย สารภี สันกำแพง ดอยสะเก็ดนะครับ ขนาดที่ดินมีเลือกตั้งแต่ 50 ตารางวา จนไปถึง 135 ตารางวานะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1.89 ล้านเท่านั้น ฟรีดูแลหลังการขาย 1 ปี ไม่ว่าจะเป็นงานสี งานไฟฟ้า งานประปา เราดูแลให้ฟรี แข็งแกร่งด้วยโครงสร้างแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก ก่อด้วยอิฐมอญแดงทุกหลัง หนึ่งเดียวในเชียงใหม่ที่กล้ารับประกันโครงสร้างนานถึง 5 ปี รายละเอียดเพิ่มเติมนัดชมโทร 094-748-4141 หรือ 082-426-4414 แล้วพบกันนะครับ
อีกหนึ่งโครงการที่คุณต้องไปก่อนตัดสินใจซื้อบ้านเชียงใหม่โซนสารภีดอนแก้ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแนนน้องหน้าแป้นอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ฉายเดี่ยวอีกแล้วค่ะเพื่อนนะช่วงนี้ก็ขยันฉายเดี่ยวนิดนึงนะคะ เพราะว่าสาวๆงานยุ่งเหลือเกินเนาะเพราะว่าเพิ่งเปิดหลังปีใหม่มานะคะ ทุกคนก็จะไปแบบเซตงานตัวเองนิดนึงนะแนนก็จะแบบว่าว่างๆมาไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะแนนยืนอยู่ที่โครงการ SenseNature12 นะคะ สารภีดอนแก้วค่ะเพื่อนโครงการนี้ก็คือโครงการที่ 2 ของเรานะคะ ในโซนสารภีดอนแก้ว และต้องบอกก่อนว่า โครงการนี้ private สุดๆนะคะ เพราะว่าเรา presale 5 หลังแรกเท่านั้นนะคะเพื่อนดังนั้นราคานี่ก็คือจัดหนักจัดเต็มพร้อมกับของแต่งเลยทีเดียวเชียวนะคะ ก็โซนนี้อย่างที่บอกเนาะมี 5 หลัง ตอนนี้เราก็จองไปแล้วนะคะ หลังนี้ก็จองและหลังนั้นก็จองและหลังนู้นก็จองละเอ้าแล้วมาทำไม <laughs> อ่ะต้องบอกก่อนว่าเรายังมีเหลืออยู่คุณนะสำหรับใครที่อยากได้บ้านพร้อมอยู่นะคะ ของครบของแต่งเต็มยังไงนะคะ ไปดูคลิปของเรานะคะ ก็ตอนนั้นแนนมาไลฟ์กับพี่วสินไว้เนาะก็คือวันนั้นแนนมาไลฟ์ในส่วนของหลังที่ 3 นะคะไลฟ์ปุ๊บจองปั๊บเลยเพื่อนโอ้ยให้ตายเถอะนะ อะไรจะขายดีเบอร์นี้ <laughs> อันนี้อวยนิดนึงนะ ก็ ในส่วนของหลังนี้นะคะ เพื่อนๆไปดูคลิปย้อนหลังได้ที่ YouTube QDHouse นะคะ วันนั้นแนนมาไลฟ์กับพี่วสินไว้นะ และตอนนี้ค่ะ เรามีบ้านพร้อมอยู่เหลือขายให้คุณอีกหนึ่งหลังนะ ก็คือเป็นหลังที่ 5 วันนี้แนนจะมาพาเพื่อนๆชมบ้านหลังที่ 5 กันนะคะ และสำหรับใครที่แบบอาจจะต้องเดิน statement นิดนึงนะเดือนถึง 2 เดือน เราก็ยังมีบ้านพร้อมขายให้คุณอีกหนึ่งหลังนะคะสำหรับหลังด้านหน้าเนาะก็จะเป็น ทรงแบบโมเดิร์นนะคะ อันนี้เป็นแบบบ้านน้องใหม่ของเรานะ ยังไม่มีแบบให้ดูนะคะ แต่ว่า เพื่อนๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สอบถามแนนได้นะคะ โทรเบอร์ 0824264414 ด้านล่างนี้เลยนะคะเนาะเดี๋ยวแนนจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับแบบโมเดิร์นโอลิเวอร์นะ แต่วันนี้เรามาดูแบบบ้านแบบเอสเตอร์กันก่อนนะคะอ่ะมาเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมแต่ละหลังอ่ะมีเสาอยู่หน้าบ้านด้วย อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ท่านทุกคนบางท่านนะคะ ท่านผู้ชมเนาะอาจจะงงและสงสัยว่าแบบเฮ้ยเอาเสาไฟฟ้ามาไว้ในบ้านทำไมวะอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เสาไฟฟ้านะคุณมันคือเสาไฟกิ่ง <laughs> ค่ะอ่ะเสาไฟกิ่งยังไงนะและทำไมเสาไฟกิ่งถึงต้องเอาไว้ในบ้านอันนี้แนนจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทราบนะแนนต้องบอกก่อนว่าตัวเสาไฟกิ่งอะค่ะที่เราใช้เสาซีเมนต์เนาะแล้วก็ให้อยู่ในบ้านเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนอะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าตัวเสาไฟกิ่งอะเวลาเราใช้เสาเหล็กใช่ไหมคะแล้วเวลาอยู่ไปนานๆเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะเพราะว่าตัวเสาเหล็กเนาะมันก็จะเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มเป็นสนิมเนาะก็คือเริ่มหักงอใช่ปะแล้วมันก็พ่มโดนบ้านไง ดังโครมเลยทีเดียวนะ เมื่อกี้ก็จะสาบเมืองนิดนึงนะเพราะว่าที่จริงแนนเป็นคนเมืองนะถึงแม้ว่าจะพูดไทยคล่องก็เหอะนะคะนั่นแหละก็อาจจะเกิดความเสียหายกับตัวบ้านของคุณได้นะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเปลี่ยนจากเสาเหล็กมาเป็นเสาซีเมนต์เพื่อให้มันมีความคงทนและแข็งแรงมากขึ้นนะคะกับการรับกับสภาพลมฟ้าอากาศบ้านเราเนาะก็รู้ๆกันอยู่นะและทำไมไฟกิ่งถึงอยู่ในบ้านอันนี้สงสัยมาแน่เลยใช่ไหมก็เพราะว่าตัวไฟกิ่งอะ ที่เราติดไว้ในบ้านให้กับลูกบ้านทุกๆท่านนะคะทุกคนก็จะได้มีไฟหน้าบ้านเป็นของตัวเองนะของแต่ละหลังและต้องบอกก่อนเลยว่าตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นระบบแบบ smart switch นะทุกคนก็คือตัวนี้มันเป็น auto switch คุณมันจะ เปิดปิดเองอัตโนมัตินะคะโดยที่แบบว่ามันจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่คุณเวลาแบบฟ้ามืดฟ้าหม่นใช่ไหมมันก็จะ เปิดแสงสว่างออกมาโดยอัตโนมัตินะคะก็ถามว่า ใช้ไฟในบ้านไหมต้องตอบตรงๆเลยว่าใช้แต่ไม่กินไฟนะคุณก็เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ 3-5 บาทเท่านั้นนะคะเฮ้ยแพงหรือเปล่าคุณ 3-5 บาทเอาจริงนะเราจ่ายค่า Netflix เท่าไหร่เราจ่ายค่าเน็ตรายเดือนเท่าไหร่นะ แพงกว่าตั้งเยอะอันเนี้ยประมาณ 3-5 บาทเองนะคะและก็ต้องบอกก่อนว่า ถ้าเทียบกับการเสียค่าส่วนกลางแล้วอะค่ะคุณค่าส่วนกลางเดือนหนึ่งก็นะหลายร้อยอยู่นะ อันนี้ค่าไฟกิ่งหน้าบ้านเราแค่5 บาทเองคุณแล้วก็ในส่วนของ ตัวค่าขยะเนาะค่าขยะเนี่ยขยะเราดูแลโดยเทศบาลนะคะเทศบาลจะมาเก็บเดือนละครั้งนะคะเดือนละครั้งขอโทษพูดผิด <laughs> หมายถึงเก็บเดือนละครั้งนี่คือค่าขยะนะแต่หมายถึงว่าถ้ามาเก็บขยะเนี่ยเขามาเก็บอาทิตย์ละครั้งนะคะก็สำหรับโซนสารภีเนาะ ก็จะเป็น วันนี้แนนไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวแนนสอบถามให้นะคะจันทร์ถึงศุกร์นี่แหละเนาะก็เขาจะมาเก็บอาทิตย์ละครั้งนะคะค่าใช้จ่ายเก็บเดือนละครั้งนะคะและก็ในส่วนของตัวไฟกิ่งเนี่ยสว่างสว่างแน่นอนนะคะ นะอันเนี้ยต้องขอ อธิบายไปเลยเนาะว่าไฟกิ่งนะอันนี้คือเสาไฟกิ่งไม่ใช่เสาไฟฟ้านะจ๊ะเพราะว่าเสาไฟฟ้าเมนหลักของเราอยู่ข้างหลังนะคะแต่ไม่ได้อยู่ในตัวบ้านนะคะก็คืออยู่ในเขตสาธารณะปกติเลยนะคะเพราะว่าเราคงไม่อยากจะเอาเสาไฟฟ้ามาไว้ในบ้านนะคุณอันตรายบ้าบอใครจะเอามาเนาะและอีกอย่างหนึ่งประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราเอาเสาซีเมนต์มาเป็นเสาไฟกิ่งตรงนี้นะคะเพื่อความสะดวกในการเดินสายอินเทอร์เน็ตเนาะเขาจะได้ไม่ต้องไปปีนเสาไฟฟ้าเพื่อที่เอาสายอินเทอร์เน็ตไปเกี่ยวกับสายไฟนะคะอันตรายเนาะและอีกอย่างหนึ่งตรงนี้เราจะได้แบบว่าร้อยท่อไฟเข้าบ้านได้ง่ายมากขึ้นด้วยค่ะคุณมันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะคุณนะเราคิดถึงตรงนี้เลยนะคะให้กับลูกบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะคุณปลอดภัยแน่นอนนะและตรงนี้อ่ะที่แนนยืนอยู่ตรงนี้วันนี้เราจะมาขายบ้านหลังนี้ก็จะ present proud to present ให้คุณชมกันนะสำหรับตอนนี้แนนยืนอยู่ที่ บริเวณโรงจอดรถของแบบบ้านแบบเอสเธอร์แปลงที่ 5 นะคะหลังนี้พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดตรงนี้นะคะของที่ดินเนี่ยอยู่ที่ 72.6 ตารางวาว้าวมันไม่ได้เล็กเลยคุณมันกว้างมากนะคะและพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านอย่างที่บอกนะคะแบบบ้านแบบเอสเธอร์พื้นที่ใช้สอย 132 ตารางเมตรค่ะและพื้นที่โรงรถที่แนนยืนอยู่ตรงนี้นะคะกว้างราวๆ 5.2 เมตรนะแล้วก็สูงเกือบ 3 เมตรเลยค่ะคุณ ก็คือรถคอกก็คือถอยจอดได้เหมือนกันนะ นะไม่รู้รู้จักรถคอกหรือเปล่า <laughs> อ่ะอันนี้ ส่วนบริเวณ terrace ตรงนี้นะคะเราทำไว้เพื่ออะไรวันนั้นเรา present คุณไปแล้ววันนี้ก็ present อีกรอบหนึ่งคุณจะมาแบบ นั่งเล่นชิลๆแบบนี้ก็ได้นะดูน้องแมววิ่งเล่นหรือน้องหมาวิ่งเล่นนั่งชมนกชมไม้ได้หรือถ้าปวดขานะก็ซื้อชุดโต๊ะนั่งข้างนอกนะคะก็จะมีแบบโต๊ะเล็กๆตรงนี้นะคะมีเก้าอี้วางตรงนี้ก็แบบนั่งจิบชานั่งเมาท์มอยอะไรกันไปนะและสำหรับแก๊งหมูกระทะนะคะแก๊งหมูกระทะเดินเข้ามาตรงนี้นิดหน่อยนะคะ เราจะมีในส่วนของจุดปลั๊กตรงนี้ให้นะ มีจุดปลั๊กตรงนี้ให้คุณปูเสื่อตรงนี้เลยกินหมูกระทะดีไหมคะ สบายนะเพราะว่าแหมเราจะกินกันแค่ 2-3 คนจริงๆหรอไม่มีหรอกนะไม่มีทางเพื่อนเราเยอะไงเราก็กินเยอะแล้วก็ปูเสื่อตรงนี้ต่อปลั๊กพ่วงมาได้ใช่ปะและ <coughs> ตรงนี้สำหรับคนที่ชอบเมาส์มอยเหมือนแนนนะคะพูดไม่หยุดนะ <laughs> ก็มีมุมนั่งตรงนี้อีกคุณ เฮ้ยบ้านเหรอ คือ ของเราต้องบอกก่อนว่าบ้านแบบ Aster เรามีมุมเยอะมากนะคะ จะเห็นได้ว่ามุมนั่งตรงนี้สบายมากเลยนะ ชิลๆมากเลยคุณ และ ตรงนี้จะเห็นว่าเรามี step เบรกล้อนะคะ ให้คุณแบบนี้ทุกหลังในโครงการทุกๆ โครงการของบ้านเซนเนเจอร์และไซเนเจอร์นะคะ QDHouse ของเราได้ดีไซน์มาให้คุณแล้วนะ กับตัว terrace ตรงนี้นะ สามารถที่จะใช้เป็น เขาเรียกว่าพื้นที่อเนกประสงค์ หรือเป็น step เบรกล้อให้กับรถของคุณได้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ถอยรถไม่ชนบ้านแน่นอนนะ และตรงนี้อย่างที่บอกเนาะเอาไว้วางของเก๋ๆได้นะคะ และตรงนี้เราตั้งใจทำเป็นบล็อกช่องลมนะคะ เพื่อให้อากาศมัน flow เนาะถ่ายเทในบ้านได้ แล้วก็ตรงนี้ยังเป็นมุมมินิมอลอ่ะคุณวางของได้วางต้นไม้ได้นะ สวยมากๆเลยนะคะ จุดขายตรงนี้อีกละ จุดเยอะมากเหลือเกินนะ ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เป็น signature ของเราเลยนะคะ เราทำกระจกมุมแล้วมีแค่บ้านเซ้นส์เท่านั้นนะคุณนะ เราทำกระจกมุมแบบเนี้ย ให้ก็คือมันเป็นมุมแต่งเนาะสวยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันทำให้ช่องแสงในบ้านเราอ่ะเยอะขึ้น ดังนั้นไฟในบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะประหยัดนะคะอ่ะประหยัดยังไง เดี๋ยวแนนพามาชมด้านในบ้านนะคะ และก่อนจะเข้าบ้านต้องบอกก่อนว่าเรามีสวิตช์ control ไฟลงจอดรถตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคุณสามารถที่จะเปิดปิดไฟลงจอดรถได้เลยนะคะ กลับบ้านมาค่ำๆมืดๆนะคะอ่ะอันเนี้ยห้องนี้แนนยังไม่เปิดไฟ เพราะว่าแนนจะให้คุณดูว่า แสงสว่างเนาะนี่ขนาดใส่ผ้าม่านโปร่งแล้วนะคุณสว่างนะคะ บ้านไม่มืดเลยนะ อันนี้คือข้อดีของกระจกมุมตรงนี้หรือว่าคุณกำลังแบบว่าเฮ้ยนั่งดูทีวีอยู่ แขกไปใครมาใช่ไหมคุณก็สามารถที่จะแบบเอ้ยดูผ่านตรงกระจกมุมตรงนี้ได้นะคะ ว่าแบบใครมาเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะ ในส่วนของตัวบ้านอะเดี๋ยวแนนโชว์ไฟนิดนึงนะคะ สวยมากๆเลย พอเปิดแล้วก็จะแบบเอ้ยละมุนตาละมุนใจเหลือเกินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นไปเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนทานข้าวนะคะ dining ของเรานะคะ ก็บ้านหลังนี้นะ prop ทุกชิ้นที่อยู่ในบ้าน เราแถมในตัวบ้านให้หมดเลยนะคะ ก็ตรงนี้เนาะตัวห้องเราก็จะเรียงไปเลยห้องนอนที่ 1 ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 นะคะ ห้องนอนที่ 3 จะอยู่ตรงกลางนะคะ เพราะว่า จะเป็น ห้องขนาดเล็กที่คุณสามารถที่จะใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะในการ นอนก็ได้นะ ทำงานก็ได้นะคะห้องนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะเบื้องต้นก็เดี๋ยวขอพาไปไลฟ์ในส่วนของห้องนอนนิดนึงนะคะห้องนอนนะคะค่อนข้างที่จะกว้างเลยคุณนี่ วันนั้นก็คือแบบมานอนโชว์ใช่ปะวันนี้ก็คือมายืนโชว์นะคะห้องนี้กว้างจริงๆนะคะอันนี้เราวางเตียง5ฟุตเพื่อเป็นตัวอย่างนะแต่ว่าถ้าคุณน่ะจะวางเตียง6ฟุตก็วางได้เช่นกันค่ะเตียง6ฟุตก็วางได้จุกๆไปเลยห้องกว้างมากดูสิแอเรียตรงนี้คือแบบ เฮ้ย มันได้แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า เราใส่ใจยันบริเวณตรงนี้คุณเห็นไหมเราวางตู้เสื้อผ้ากับวางในส่วนของตัวโต๊ะเครื่องแป้งผนังตรงนี้ก็คือฟิกได้แบบพอดีเลยคุณ มันเลิศห้องน้ำก็กว้างนะคะขอแวะมาดูห้องน้ำนิดนึงนะห้องน้ำก็คือ3 เมตรนะคะห้องน้ำกว้างนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโซนสุขภัณฑ์เนาะตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะตรงอาบน้ำต้องบอกก่อนว่าหลังนี้เราทำช่องใส่สบู่ให้คุณด้วยค่ะ วางสบู่วางแชมพูไปเลยเก๋ๆนี่นอกจากจะเก๋แล้วมันก็ยังใช้งานได้จริงด้วยคุณคือแบบดีดีมากๆเลยนะคะและยังมีจุดปลั๊กในห้องน้ำให้คุณด้วยนะทั้ง2ห้องนะคะทั้งห้องส่วนตัวของคุณและห้องรับแขกด้านนอกค่ะ ดีใช่ไหมล่ะเฮ้ยหลังนี้ยังว่างนะบอกเลยนะคะสำหรับใครที่นกนะคะกับการจับจองบ้านหลังที่3ในวันนั้นไปนะหลังนี้ยังว่างค่ะคุณสำหรับใครที่สนใจเฮ้ยดูไลฟ์วันนี้แล้วอยากได้นะโทรเข้ามาจับมาจองกับแนนได้เลยนะคะทุกคนที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะแนนใส่เบอร์ไว้ให้แล้วนะคะอ่ะมาในส่วนของห้องครัว ตู้เย็นก็คือ match นะคะ match กับสีผ้าม่านเลยนะหลังนี้เราแต่งเป็นโทนเทานะคุณก็คือจะออกสไตล์ modern นิดนึงนะคะแล้วก็ตรงเคาน์เตอร์ครัว คือแน่นๆแน่นมากนะคะสำหรับใครที่ชอบทำครัวนะคะแล้วก็แบบเวลาเราทำครัวใช่ไหมพ็อปเราก็เยอะไงแล้วก็แบบวางของตรงนี้ทำกับข้าวตรงนี้วางนู่นนี่นั่นได้แบบเต็มคาราเบลไปเลยนะคะคุณนะยังไม่พอยังมีตู้ให้อีกเนี่ยตู้ตรงนี้ก็คือแบบแน่นๆไปเลยนะคะคุณสามารถที่จะวางของจุกจิกนะของอุปกรณ์เครื่องครัวนู่นนี่นะคะวางได้เต็มที่นะคะมาในส่วนของตัวหลังบ้าน เฮ้ย ยังมีเคาน์เตอร์ให้อีกเหรอ เคาน์เตอร์ก็คือแบบ3เคาน์เตอร์คุณแบบบ้านแบบ Aster เฮ้ยเคาน์เตอร์อะไรเยอะแยะ ข้างนอกก็คือแบบมี sink 2หลุมนะคะของแบรนด์เฮฟเฟเล่แบรนด์ระดับโลกให้กับคุณไปเลยนะ แล้วก็มีในส่วนของตัวจุดซักล้างให้นะคะ พื้นที่ด้านหลังก็คือมีแบบ area เหลือๆให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวให้พี่ช่างภาพ pan กล้องให้ดูเลยเนาะ ก็มีในส่วนของ area ตรงนี้ให้นะคะ คุณจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็ยังได้เลยนะคะ และหลังนี้เราก็ยังมีแท้ง 2,000 ลิตรพร้อมปั๊มให้กับคุณอีกด้วย ก็ขอนั่งซะหน่อยละกันเนาะ เดินเยอะก็เมื่อยไง เห็นไหม คืออยากจะบอกว่าพื้นที่ข้างหลังตรงนี้ค่ะ เป็นมุมนั่งชิลให้เราได้อีกนะคะ มันเลิศมากๆนะ ราคาเท่าไหร่ นั่นน่ะสิ ราคาเท่าไหร่กันนะ หลังนี้คุณ prop เยอะขนาดนี้ ราคานะคะอยู่ที่ 2 ล้านต้นๆเท่านั้น ใบให้เลยไม่เกิน 2.3 ล้านค่ะคุณ เนี่ย พื้นที่ 72.6 ตารางวา กับพื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน 132 ตารางเมตรคุณ ราคาดีมาก รีบโทร รีบจับ รีบจองมาเลยนะคะสำหรับใครที่พลาดหลังนั้นไปนะ หลังสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับบ้านพร้อมอยู่ของโครงการ SenseNature12 นะคะ แล้วถ้าค่ะ ใครต้องการติดตามความเคลื่อนไหวของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง QDHouse ของเราให้ด้วยค่ะ ต้องการบ้านเชียงใหม่ต้องดูช่องนี้ แล้วจะมีบ้านดีๆ ให้คุณเลือกค่ะ วันนี้แนนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย